เงินปันผลนะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นในลักษณะหนึ่งนะครับที่นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะครับซึ่งเงินปันผลที่เราได้รับนะครับก็จะมีการหักภาษีเอาไว้ก่อน ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 5 เรื่องที่ต้องรู้ครับกับภาษีเงินปันผล เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเงินปันผลนะครับจะถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา 10% ของมูลค่าเงินปันผลนะครับเช่นถ้าคุณได้รับเงินปันผล100 บาทก็จะถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้10 บาทนั่นเองครับเรื่องถัดไปนะครับภาษีของเงินปันผลนั้นนะครับถือว่าเป็นภาษีที่ซ้ำซ้อนครับ เนื่องจากบริษัทนะครับจะต้องเสียภาษีนิติบุคคลอยู่แล้วนะครับในอัตรา 20% ของกำไรสุทธิแล้วจึงจะมาเก็บจากนักลงทุนอีก 10% ซึ่งคิดเป็นภาษีที่ต้องเสียรวมนะครับประมาณสัก 28% เช่นบริษัทมีกำไรก่อนภาษี100 บาทนะครับก็จะต้องเสียภาษีนิติบุคคลในอัตรา 20% หรือ 20 บาทนั่นเองแล้วหลังจากนั้นนะครับกำไรสุทธิที่เหลืออยู่ 80 บาทถ้าบริษัทจะจ่ายเงินปันผลทั้งหมดนั้นนะครับก็จะถูกหักภาษีที่จ่ายไว้อีก 10% หรือเท่ากับ 8 บาทนั่นเองนะครับประเด็นถัดไปนะครับนั่นก็คือเงินได้จากเงินปันผลนะครับนักลงทุนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนำมาคำนวณเป็นเงินได้หรือไม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกนำมาคำนวณเป็นเงินได้ เราจะต้องนำเงินปันผลทั้งหมดที่เราได้รับนะครับมาคำนวณไม่สามารถที่จะเลือกเงินปันผลเพียงบางบริษัทมาได้นะครับก็จะเกิดคำถามในข้อถัดไปขึ้นมาว่าแล้วเราควรที่จะนำเงินปันผลนั้นมาคำนวณเป็นเงินได้หรือไม่คำถามนี้นะครับสามารถตอบได้ง่ายๆเลยครับว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราเสียภาษีอยู่ในฐานที่เท่าไหร่ เพราะว่าภาษีของเงินปันผลที่ถูกหักไปนะครับจะคิดเป็นประมาณ 28% ของกำไรของกิจการนั้นๆนะครับซึ่งถ้าเราเองนะครับเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในฐานที่ต่ำกว่า 28% เราก็ควรที่จะนำรายได้ของเงินปันผลนะครับเข้ามาคำนวณเป็นเงินได้ด้วยนะฮะแต่หากเราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับในฐานที่สูงกว่า 30% ขึ้นไปก็ไม่ควรนำเงินปันผลนั้นมาคำนวณเป็นเงินได้นะครับและสุดท้ายนะครับและเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีเครดิตภาษีเงินคืนจากเงินปันผลเท่าไหร่นะฮะเราสามารถคำนวณเองได้ง่ายๆนะครับโดยนำมูลค่าเงินปันผลเนี่ยมาคูณด้วยอัตรากำไรภาษีนิติบุคคลนะครับแล้วก็หารด้วย100ลบด้วยอัตราภาษีนิติบุคคลเช่นถ้าเราได้รับเงินปันผล 80 บาทนะครับก็นำไปคูณอัตราภาษีนิติบุคคลที่ 20 นะครับก็จะได้ 1,600 หลังจากนั้นนะครับให้หารด้วย 80 ก็จะมาจาก 100 นะครับลบด้วยอัตราภาษีนิติบุคคล 20 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เครดิตภาษีเงินคืนสำหรับเงินปันผลหุ้นตัวนั้นที่ 20 บาทครับ จะเห็นได้ว่าเงินปันผลที่เราได้รับนะครับมีการเสียภาษีที่ซ้ำซ้อน และเราก็สามารถที่จะขอคืนภาษีนั้นได้นะครับ ผ่านเครดิตภาษีเงินปันผลนะครับ แต่ว่าเราเองจำเป็นที่จะต้องประเมินนะครับว่าเรามีรายได้หรือมีเงินได้สุทธิที่จะเสียภาษีในอัตราที่เท่าไหร่นะครับ แล้วจึงคิดว่าควรจะนำเงินได้นั้นเนี่ยจากปันผลนะครับมาคำนวณเป็นเงินได้ของเราหรือไม่นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้รับภาษีเงินคืนนะครับ เราอาจจะเสียภาษีเพิ่มก็เป็นได้ครับ